สวัสดีครับ ใน อี พี ที่สามนี้เราจะทำโปรแกรมไฟวิ่งนะครับ ให้เราไป create new circuit อุปกรณ์ก็ยังใช้อุปกรณ์เดิมนะครับ ก็คือตัวบอร์ด Arduino Uno อาร์ สาม นะครับ เข้ามา เดี๋ยวให้ทำการ rotate หน่อยนะครับ ก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนทิศทางนะครับ หมุนซะหน่อย ถัดไปเอาอุปกรณ์อีกสองตัวนะครับ ก็คือตัวหลอดไฟ แอล อี ดี กับตัวต้านทาน ต้านทานก็ใช้เป็น สองร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ใส่ค่าตรงนี้เป็น สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบ โอห์ม เดี๋ยวปรับนะหมุนหน่อย ปรับให้เป็นแนวนอนนะครับตัวหลอด แอล อี ดี ก็ปรับให้เป็นแนวนอนเหมือนกัน เป็นแนวนี้นะครับ ตัว แอล อี ดี นี่เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ Copy ทั้งหมด สี่ หลอด ถ้าเราจะเปลี่ยนสีนะครับ ก็คลิกเข้าไปข้างใน อันนี้เป็นเรด เปลี่ยนเป็นสีเขียว สีเหลือง สีส้ม เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินก็แล้วกันนะครับ แล้วก็สีแดงนะครับ สีสี อันนี้คือวิธีการเปลี่ยนสีนะครับ ตัวต้านทานวางไปทั้งหมดสี่ตัว ต่อขาแคโทดเข้าตัวต้านทานนะครับ ใช้สายสีดำ จำรวมกันนะครับ ด้านนี้เข้ากราว หลอดสีแดงหลอดสีแดงเข้าขาที่ เอาขาที่สองก็แล้วกันนะครับ ที่สอง เป็นขาที่สาม ขาที่สี่ ก็สุดท้ายนะครับตัวนี้ขาที่ห้า แล้วก็จะใช้เอาพุตอยู่ก็คือขาสอง ขาสองถึงขาห้านะครับ อ่ะตัวนี้เรา เป็น อี พี ที่สาม อี พี สามนะครับ เป็น ไฟวิ่ง ไฟวิ่งขึ้นนะ ไฟวิ่งขึ้น ก็หมายความว่าให้วิ่งจากหลอดสีแดงนะครับขึ้นไปข้างบน โดยให้ติดทีละหลอดนะครับ หลอดนี้ติดแล้วก็ดับหลอดนี้ติดแล้วก็ดับหลอดนี้ติดดับติดดับแล้วก็วนมาที่หลอดแรกใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ไปที่โค้ด เปลี่ยนเป็นเทค ลบโค้ดตัวอย่างทิ้งนะครับเดี๋ยวเราเขียนใหม่อีกทีหนึ่ง ตัวแรกเดี๋ยวเราประกาศตัวแปรนะครับ ชื่อว่า pin นะประกาศชนิด integer นะครับ int pin ที่ void setup ที่ void setup ใส่คำสั่ง for วงเล็บ pin for วงเล็บ pin เท่ากับ เท่ากับสอง semicolon pin pin มากกว่า มากกว่าหรือเท่ากับ ห้า semicolon pin บวกบวก วงเล็บปีกกาเปิดวงเล็บปีกกา ปิด ชุดนี้หมายถึงว่าให้ตัวแปรที่ชื่อว่า pin นะครับ เริ่มต้นให้ใช้จากขาที่สอง ไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงขาที่ห้าโดยให้เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะ ก็คือเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งก็เวลาไล่กรณีที่เราเขียนจำนวนขาที่มันซ้ำกันเยอะนะครับมัน เราก็จะใช้วิธีการนี้ซึ่งถ้าเราดู อี พี ก่อนหน้านี้นะครับจะเป็นการประกาศทีละขานะครับ ซึ่งก็จะใช้โปรแกรมมันก็จะยาวมากขึ้นนะครับ ตัวนี้คือเป็นวิธีการประกาศให้สั้นลงนะ ในปีกาตรงนี้นะครับก็ใส่คือ pin mode ก็คือกำหนดหน้าที่ให้สี่ขานี้นะครับว่าให้ทำหน้าที่อะไร ซึ่งแน่นอนนะครับตามโปรเจกต์นี้ก็จะเป็นทำหน้าที่คือเป็น output ก็กำหนด pin mode วงเล็บ ชื่อตัวแปรก็คือ pin ตามที่เราประกาศไว้ในบรรทัดที่หนึ่งนะ pin ให้ทำหน้าที่เป็น output ถัดไปตัวโปรแกรมในฟังก์ชัน void loop นะครับอ่าแล้วก็ทำการคือ copy จากตัวบรรทัดที่สี่ลงมาเลยนะครับ แล้วก็ใส่วงเล็บปีกกาเปิด ตามด้วยวงเล็บปีกกาปิด ตัวนี้เราก็จะใส่โปรแกรมลงไปนะครับโปรแกรมก็คือสั่งให้หลอด สั่งให้หลอดติดทีละหนึ่งหลอดวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ก็คำสั่งคือ digital write อ่า write write pin write pin ให้เป็นสั่งให้ติดก่อนนะครับก็คือ high h i e g h ติดเสร็จแล้ว ให้รอเวลานะครับให้ติดสัก ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับ ศูนย์จุดห้า วินาทีก็คือ delay อ่า delay ด้วยค่าคือ ห้าร้อย millisec เสร็จแล้วก็สั่งให้ดับนะครับ ดับเสร็จก็ delay อีก ห้าร้อย ก็ copy ชุดเดิมมา จากบรรทัดที่ สิบสี่ กับ สิบห้า วางลงไป ตัวนี้ก็จะเป็น low ความหมายตัวนี้ก็หมายถึงว่าพอเข้าสู่ฟังก์ชัน void loop นะครับขาที่เราจะใช้งานก็จะมีตั้งแต่ขา สอง ไปจนถึงขา ห้า นะครับเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งรอบที่หนึ่งรอบที่หนึ่งขาที่จะทำงานก่อนก็คือขาที่สองนะครับมันโปรแกรมก็จะรันนะที่ขาที่สองก่อน โดยขาที่สองก็จะทำการคือติดนะติดเป็นเวลา ศูนย์จุดห้า วินาที แล้วก็ดับเป็นเวลา ศูนย์จุดห้า พอครบรอบตรงนี้แล้วนะครับอพอครบรอบตรงนี้แล้ว ในรอบถัดไปจะกลายเป็นขาที่สามที่ทำงานแทนนะครับ ครบหนึ่งรอบก็จะกลายเป็นขาที่สี่ครบอีกหนึ่งรอบก็จะกลายเป็นขาที่ห้าพอครบถึงขาที่ห้าเสร็จแล้ว ก็จะถูกวนมาขาที่สองอีกรอบนะครับอ่านี่คือลักษณะการทำงานของโปรแกรม กด Start Simulation มี Error เกิดขึ้นนะครับอ่า Error ตรงนี้เราลืมวงเล็บปิดอ่าลอง Start อีกทีครับไม่ติด ตรงนี้มากกว่าหรือเท่ากับสองน้อยกว่าหรือเท่ากับห้า แก้ไขนะครับ ตรงบรรทัดที่สี่นะกับบรรทัดที่สิบสอง เราต้องเปลี่ยนเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับเมื่อกี้เราใส่มากกว่าไปมันซึ่งเป็นโค้ดที่ผิดนะครับ ตรงนี้ต้องไล่ไปคือขาที่สองนะครับไล่ไปจนถึงขาที่ห้านะครับ ต้องใส่คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ หลอดไฟก็จะ ติดทีละหลอดนะครับตามตัวอย่างนี้นะครับ ถึงหลอดที่ห้า เสร็จแล้วก็จะวนมาหลอดที่สองใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ โปรแกรมสำหรับ อี พี ที่สามไฟวิ่งขึ้น มีเท่านี้นะครับถ้าเกิดเราต้องการความเร็วมากขึ้น stop ก่อนนะ ป้อนตัวเลข ตรงนี้ปรับจากห้าร้อยเป็นหนึ่งร้อย ก็คือ จุดดับทุก ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที อันใหม่ สังเกตว่าไฟก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ แบบนี้นะ ก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ สำหรับ อี พี ที่สามก็มีโปรแกรมเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใน อี พี ถัดไปสวัสดีครับ